มา อันดับแรกมีโจทย์เราวาดรูปก่อนเลย พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละสิบหก ยาวด้านละสิบหก บอกอะไรมาอีก พื้นที่ผิวทั้งหมด ใช่ปะ บอกพื้นที่ผิวทั้งหมดมา ครูบอกว่าวิธีทำพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่ากับอะไรจากสูตรพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่ากับอะไร
เจ็ดร้อยสามสิบหก
อ่า
เท่ากับพื้นที่ฐานใช่ปะ
บริฐาน
อ๋อ
บวกกับพื้นที่อะไร
บวกกับ
ผิว
พื้นที่ผิวข้าง
บวกกับพื้นที่ผิวข้าง คราวนี้พื้นที่ฐานมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรมันคืออะไรพื้นที่ฐาน
ด้านคูณด้าน
อ่าด้านด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้าน บวกกับพื้นที่ผิวข้าง สูตรว่าไงนะ พื้นที่ผิวข้าง
พื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างอ้าวไม่ใช่คนละอันกัน
พื้นที่ผิวข้างสูตรว่าไง พื้นที่ผิวข้าง
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐาน
ยาวรอบฐาน
ความยาวรอบฐาน
ฐานคูณสูงเอียง
คูณอะไร สูงเอียง
สูงเอียง
ใช่ปะ
สูงเอียง ถ้าคิดไม่ออกก็ให้เป็นเฮดได้ปะ
ความยาวรอบฐานหายังไง
มั่วเอา
ความยาวรอบฐานหายังไง
อ่า สี่สี่คูณสิบหก
สิบหกคูณสี่ครับ
เออ
เออสี่คูณสิบหกใช่ปะ
สี่คูณสิบหก
คูณสูงเอียง
แอลค่ะ
ด้านเรารู้ยังเนี่ย ด้าน ด้านละเท่าไหร่เรารู้ยัง
ด้านละสิบหกครับ
ใช่ ด้านละสิบหก
รู้แล้วครับ อืม
แล้วพื้นที่ผิวทั้งหมดอะเรารู้ไหม พื้นที่ผิวทั้งหมด
รู้ครับ
เจ็ดร้อยสามสิบหกค่ะ
โหล หก
อืม เราดูทั้งสมการติดตัวแปรอยู่ตัวเดียวคือ
สูงเอียง
สูงเอียง
อ่ะ แก้สมการเลย หายังไง คิดไปทีละตัว สิบหกคูณสิบหกได้
สองร้อยห้าสิบหกค่ะ
ร้อยห้าสิบหก
ใช่ บวกกับ เราตัดเลยนะ
บวกกับ
สองตัด
ต่อเลย
ตัดแปดก็ได้อะ เอ้ยเอ้ยตัดสิบหกก็ได้
ก็เป็นสามสิบสอง
อืม
ในแปดครับอ๋อไม่มี
อ่า เออ
ได้เท่าไหร่
ใช่ใช่ได้แปดสี่สามสองบวกสามสอง
สามสิบสองคูณกับเท่าไหร่ สูงเอียงใช่ไหม
คูณคูณกับสูงเอียง
สมการแบบนี้ย้ายอะไรก่อนดี
แล้วก็
ย้ายอะไรก่อน
สองร้อยห้าสิบหก
ย้ายเอก
ถูกต้อง
หก
เจ็ดร้อยสามสิบหก ลบสองร้อยห้าสิบหก เท่ากับ สามสิบสอง คูณสูงเอียง ฝั่งนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบหก ลบสองร้อยห้าสิบหก เหลือ
สี
สี่ร้อยแปด
่ร้อยแปดสิบ
สี่แปดศูนย์
สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับ สามสิบสอง คูณสูงเอียง คราวนี้หาสูงเอียงอย่างเดียว สามสิบสอง คูณอยู่ย้ายไปเป็น
เอา หาร
หาร
ถูกต้อง ดังนั้นเราได้ สี่ร้อยแปดสิบ หาร สามสิบสอง เท่ากับสูงเอียง ซึ่งหารแล้วได้เท่าไหร่
สิบห้าครับ สิบห้า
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 อืม
ตอบ สูงเอียง
สูง เออสิบ
เท่ากับ สิบห้าหน่วยเป็นอะไรสิบห้าอะไร
ห้าเมตร
ตาราง
สิบห้าตารางเมตร
ฮะความสูงนะความ
สิบห้าเมตรป่ะครับ
สิบห้าเมตร
สูง
เนี่ย
เออเอออ๋อความสูงเมตร
เออ สูงเอียงเท่ากับสิบห้า
เมตร
เมตรเมตรโอ้โห
เมตร
แต่แต่เท่กว่านี้ถ้าตอบลูกบาศก์เมตรนะ
เออตอบกูตอบลูกบาศก์เมตรแม่ง
<laughs> สูงเอียงหน่วยเป็นเมตรนะความสูงน่ะ